สวัสดีครับ MrScale นะครับ วันนี้พามาดูเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานนะครับแบตเตอรี่ลิโพซึ่งเป็นแบตที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเท้าความก่อนนะครับ แบตเตอรี่ลิโพนะครับจะเป็นแบตประเภทลิเธียมโพลิเมอร์ครับ จะเป็นแบตที่มีความจุค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เมื่อเทียบกับแบตประเภทอื่นๆ แล้วถือว่าเป็นแบตที่ก้อนเล็กนะครับ แต่ไฟแรงทำให้แบตลิโพเป็นแบตที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ มีการดูแลที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ดังนั้นวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับแบตประเภทลิเธียมโพลิเมอร์หรือว่าแบตลิโพที่เราใช้กันอยู่ในทุกกิจกรรม RC นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวด้านบนนะครับที่เป็นแบตยี่ห้อ HRB เดี๋ยวผมจะพามาอ่านค่าที่อยู่บนฉลากนะครับ ความจุ 4,200 มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าแบตมีความจุมากกว่านี้อย่างเช่น 6,000 มิลลิแอมป์นั่นหมายความว่าแบตก้อนนี้นะครับ จะเล่นได้นานกว่าแบต 4,200 มิลลิแอมป์นะครับ ขนาดก็จะต้องใหญ่กว่านี้นะครับ voltage นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 7.4 โวลต์ นั่นก็คือแบต 2 เซลล์นะครับคำว่าเซลล์ดูได้จากด้านข้างเลยนะครับ 1 เซลล์ 2 เซลล์นะครับ ตัวแบต 2 เซลล์คล้ายๆ กับแบตที่มีลักษณะของแบต 2 ก้อนมาแพ็คติดกันแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับยกตัวอย่างแบต 3 เซลล์นะครับ 1 2 3 ตัวนี้ค่อนข้างเยินนะครับ ตัวนี้ผ่านการใช้งานมามากมายมหาศาลนะครับ แต่ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าพลาสติกที่หุ้มนะครับเป็นแบบทึบ ดังนั้นเราก็ต้องมาอ่านดูนะครับ เห็นไหมครับ ด้านเดี๋ยวผมชี้ไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเขียนว่า 11.1 โวลต์ ดังนั้น 11.1 โวลต์คือแบต 3 เซลล์นะครับ 1 เซลล์มีแรงดันไฟฟ้า 3.7 โวลต์นะครับ เป็นแรงดันมาตรฐาน 3.7 โวลต์คูณ 3 เซลล์ ก็คือมีแบตก้อนเล็กๆ มัดรวมกันอยู่นะครับ 3 ก้อน คูณไปนะครับ 3.7 โวลต์คูณ 3 เท่ากับ 11.1 โวลต์พอดีนะครับ ดังนั้นแบต 2 เซลล์ HRB สีดำก้อนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบต 7.4 โวลต์ ค่า C ด้านหลังนะครับ จะบอกถึงความสามารถในการถ่ายโอนนะครับ ชาร์จและ discharge ของแบตเตอรี่นั้นๆนะครับ ยิ่ง C สูง ยิ่งสามารถจ่ายไฟได้เร็ว รับไฟเข้าได้เร็ว ชาร์จได้เร็ว discharge ได้เร็วนะครับ อย่างสมมุติว่าเราไปใช้กับเครื่องบินบังคับที่มีความเร็วสูง อย่างเช่นเครื่องบินดักแฟนนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแบตเตอรี่เหมาะสมกับเครื่องบินหรือไม่ เราใช้แบตเตอรี่นะครับ ลองบินดู 1 รอบนะครับ โดยใช้ stick ประมาณสัก 70-80%เอาแบตกลับมาเช็คดูนะครับ ถ้าเกิดแบตร้อนเกินอุณหภูมิปกติ นั่นอาจจะหมายถึงว่าค่า C ต่ำเกินไปนะครับทำให้แบตไม่สามารถจ่ายไฟได้เพียงพอต่อการใช้งาน อายุของแบตเตอรี่ก็จะสั้นลงตามไปด้วยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูถึงเรื่องปลั๊กนะครับ ปลั๊กแบต ที่เรานิยมกันอยู่ในวงการ RC ตัวนี้ก็จะเป็นวงการ RC แบบกลางๆนะครับ อย่างเช่นเครื่องบินปีก 1 เมตร หรือว่ารถบังคับทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ปลั๊กแบตแบบนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กแดงและปลั๊กเหลือง ปลั๊กเหลืองตัวนี้จะใหม่กว่าปลั๊กแดงนะครับ ใช้งานได้ง่ายกว่า ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตแบบกลมนะครับ เวลาดึงเข้าดึงออกนะครับ จะลื่นมือกว่า คนที่ใช้ปลั๊กแดงนะครับ จะรู้สึกว่ามันฝืดนิดนึง เพราะมันเป็น พินเสียบเข้าไปนะครับ เป็นแบบขวางอันนึง เป็นแบบตั้งอันนึงนะครับ บางคนเรียกตรงนี้ว่า T ปลั๊กนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ มันจะอยู่เป็นรูปคล้ายๆกับตัว T นะครับ บางคนเรียกว่าปลั๊กดีน บางคนเรียกว่าปลั๊กแดงนะครับ เรามาดูอีกสายหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสาย balance นะครับ สาย balance ตัวนี้เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ การชาร์จแบบ balance cell ทำให้แบตเตอรี่ทุกๆก้อนเล็กๆด้านในนะครับ มีความจุเต็มเท่ากันนะครับ แบตเตอรี่จะเต็มอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับต่อ 1 เซลล์ ดังนั้นเมื่อแบตเต็ม 2 ก้อนนี้นะครับ จะให้พลังงานอยู่ที่ 8.4 โวลต์นะครับ การใช้งานของแบตเตอรี่ลิโพนะครับ เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนโปรดฟังให้เข้าใจ นะครับ ท่านที่ซื้อแบตเตอรี่ลิโพไป ผมอยากให้ท่านซื้อตัวเช็คแบตเตอรี่ด้วย เราควรจะ รู้ว่า เซลล์ แต่ละเซลล์มีแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ การใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ของแบตเตอรี่ลิโพควรใช้งานระหว่าง 3.7 ถึง 4.2 โวลต์ ตัวนี้สำคัญนะครับ ควรใช้งานระหว่าง 3.7 ถึง 4.2 โวลต์เท่านั้นนะครับ เราไม่ใช้แบตเตอรี่ลิโพหมดจนเหลือ 0 โวลต์ หรือ 3 โวลต์ หรือ 2 โวลต์นะครับ ต้องเป็น 3.7 ถึง 4.2 เท่านั้น กราฟที่ผมแสดงให้ดูนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของ การใช้แบตลิโพนะครับ เราจะใช้เฉพาะ เหนือเส้นสีแดงนะครับ ที่ผม mark ไว้ให้นะครับ เราไม่ควรใช้ต่ำกว่านี้นะครับ จะมีผลต่ออายุการใช้งานแบตโดยตรงนะครับ ก็อาจจะทำให้แบตบวมนะครับ อย่างเช่นก้อนนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เริ่มบวมแล้วนะครับ เนื่องจากการใช้งานที่มากเกินไปนะครับ จะทำให้แบตนะครับ มีลมออกมานะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็ถือว่าเริ่มบวมแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่บวมเต็มที่นะครับ คือถ้าเกิดแบตเริ่มบวมนะครับ ก็เริ่มทยอยทิ้งได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บแบตบวมๆไว้นะครับ มันจะเสี่ยงต่อการที่จะ เกิดประกายไฟทำให้ระเบิดได้นะครับ อันตรายมากนะครับ การเก็บแบตเตอรี่นะครับ ก็ควรจะเก็บไว้ใน กล่องที่เป็นสำหรับเก็บแบตเตอรี่ลิโพเท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็นกล่อง บรรจุกระสุนปืนของทหารนะครับ ตัวนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ก้อนนี้เป็นแบตใหม่นะครับ ควรที่จะชาร์จก่อนใช้งานนะครับ ไม่ควรที่จะซื้อไปแล้วเสียบเล่นเลยนะครับ แบตลิโพทุกก้อนต้องชาร์จจนเต็มก่อนใช้งานนะครับ เมื่อคุณชาร์จจนเต็มแล้ว คุณเอามาใส่รถบังคับ คุณเอามาใส่อุปกรณ์ RC คุณต้องมีระยะเวลาการใช้งานนะครับ อย่างเช่น เครื่องบิน 1 ไฟล์นะครับ บินได้ 5 นาทีนะครับ พอรู้สึกว่าเฮ้ยไฟมันเริ่มหมดแล้ว คุณต้องรีบเอาลงนะครับ แล้วก็เช็คแบตลิโพทันทีนะครับ หลังจากนั้นรอให้แบตไม่มีอุณหภูมินะครับ ถึงนำมาชาร์จ จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลิโพได้อย่างดีนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมเองก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ลิโพนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ในคลิปที่ผมทำในครั้งนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ ศึกษาอย่างละเอียดเกี่ยวกับแบตลิโพหากมีข้อสงสัยสามารถถามผม หรือว่าค้นหาข้อมูลผ่าน Google ได้นะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีข้อมูลมากมายนะครับ ที่จะทำให้เราได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ